สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคาอัปเดตช่องของเรานำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดรีวิวรถยนต์และการอัปเดตท,ที่น่าสนใจเกี่ยวกับวงการยานยนต์ทัวโลกถ้าคุณเป็นคนที่รักรถยนต์หรือกำลังมองหารถใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกันอย่างมากนั่นก็คือ Honda c ซีวิรุ่นปี2 0 2 5ซึ่งในปีนี้ h อน da ได้มีการปรับปรุงทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและภายใน รวมถึงฟีเจอร์การใช้งานที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ขับขี่ในยุคป,ปัจจุบันได้อย่างดีเยี่ยมรูปลักษณ์ภายนอกของ Honda c ซี i c 2 2 2 5มาในดีไซน์ที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นมีความทันสมัยและดูดันมากกว่าเดิมไฟหน้าแบบ LED ด,ดีไซน์ใหม่ดูเฉียบคมกระจ่างหน้าถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและโดดเด่นกันชนหน้าและท้ายถูกปรับให้เข้ากับลายเส้นตัวรถที่เน้นความลื่นไหลเพิ่มความล้ำสมัยด้วยล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด17-18นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อย ภายในห้องโดยสารมีการยกระดับการออกแบบให้หรูหรามากขึ้นวัสดุที่ใช้ให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งนุ่มสบายรองรับสรีราได้ดีแผงหน้าปัดแบบดิจิตัลเต็มรูปแบบขนาด10.2นิ้วมาพร้อมหน้าจอสัมผัสกลางขนาด9นิ้วที่รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างไร้สายเพิ่มความสะดวกสบายในการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ในด้านของระบบขับเคลื่อน Honda Civic 2025มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน1.5ลิตร v t e ท Turbo ให้กำลังสูงสุด182แรงม้าและแรงบิด240นิวตันเมตรส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT ที่ได้รับการปรับจูนให้ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวลพร้อมระบบขับเคลื่อนที่เน้นประสิทธิภาพและประหยัดน้ำมันสูงสุดอีกทั้งยังมีรุ่น h y b r i ด eHEV ที่ใช้เทคโนโลยี Hybrid ใหม่ล่าสุดจาก Honda ช่วยให้การขับขี่เนียบและประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ Honda ให้ความสำคัญ Honda s e n S I N G ที่ติดตั้งมาในซีวิครุ่นใหม่นี้มีฟังก์ชันช่วยเหลือผู้ขับขี่หลายอย่างเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนและช่วยดึงกลับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติและกล้องมองรอบคันแบบ360องศาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในทุกสถานการณ์ระบบควบคุมการขับขี่ในซีวิค2025ยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย เช่น E c o m o หมเพื่อประหยัดน้ำมัน normal โ o d e สำหรับการขับขี่ทั่วไปและสป o r t ตโ d มสำหรับการตอบสนองที่รวดเร็วและเร้าใจเหมาะกับผู้ที่ชื่นชอบความสนุกในการขับขี่คอนได้ Honda ยังเพิ่มความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันด้วยฟีเจอร์ใหม่อย่างระบบสตาร์ทรถผ่านสมาร์ทโฟนระบบเปิดฝาท้าทยอัตโนมัตริระบบแอร์อัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวาและระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารที่ช่วยลดฝุ่น pm 2 5ทําทำให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางของคุณจะปลอดภัยและสะอาดยิ่งขึ้น ความเงียบภายในห้องโดยสารก็ได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นด้วยการเพิ่มวัสดุการเสียงรอบคันและกระจกแบบลดเสียงรบกวนช่วยให้การขับขี่ในเมืองหรือทางไกลเป็นไปอย่างราบรื่นและผ่อนคลายสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์คอมแพคที่มีดีไซน์สวยระบบขับเคลื่อนยอดเยี่ยมและฟีเจอร์ครบครัน Honda c ซีว c 2025ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามด้วยชื่อเสียงของ h อ n d a าที่เน้นความทนทานคุณภาพและความปลอดภัยทำให้ซีวิ c ยังคงเป็นรถยอดนิยมในหลายประเทศทั่วโลก ท้ายที่สุดนี้ถ้าคุณชอบคลิปนี้หรืออยากติดตามรถใหม่ๆที่กำลังจะเปิดตัวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องคาอัปเดตของเราไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ